Hello everyone. Welcome to online English classes for Mathayom 1. How about your last week? I hope you enjoyed with my last online lesson. Today we will talk about Unit 2 Cool Stuff. สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Unit 2 Cool Stuff กันนะคะค่ะสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะของเรื่องนี้ก็คือ นักเรียนสามารถพูดและให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของบุคคลได้ นักเรียนสามารถเขียนบรรยายลักษณะของบุคคลหรือตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบได้นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ parts of the body ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอวัยวะไหนบ้างที่เรารู้จักไปแล้ว แล้วก็อวัยวะไหนที่เรากำลังจะเริ่มเรียนรู้นะคะ Alright, repeat after me. อ่านออกเสียงตามครูนะคะ Hair hair ผม Head head ศีรษะ Eye eye ตา Cheek cheek แก้ม Nose nose จมูก Mouth mouth ปาก Jaw jaw กรามหรือขากรรไกร Neck neck คอ Shoulder shoulder ไหล่ Chest chest หน้าอก Elbow elbow ข้อศอก Waist waist เอว Arm arm แขน Hand hand มือ Finger finger นิ้วมือ Stomach stomach ท้อง Knee knee หัวเข่า Heel heel ตาตุ่ม Foot foot เท้า Toe toe นิ้วเท้า Toenail toenail เล็บเท้า ในภาษาอังกฤษนะคะ การใช้คำคุณศัพท์หลายๆคำมาขยายคำนาม เราจะเรียงคำลำดับคำคุณศัพท์ได้ดังนี้นะคะ ลำดับที่ 1 article นะคะ จะเป็นตำแหน่งของการวาง article นะคะ อย่างเช่น a an the หรือว่า possessive นะคะคำแสดงความเป็นเจ้าของยกตัวอย่างเช่น his her their my หรือ your นะคะ ลำดับที่ 2 number จำนวนนะคะ ก็อย่างเช่น one two three four นะคะ ต่อไปลำดับที่ 3 จะเป็น opinion นะคะ หรือว่าความคิดเห็นนะคะ ว่าเราคิดเห็นหรือมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคำนามที่เราจะบรรยายนั้นนะคะ อย่างเช่น beautiful pretty smart colorful อย่างนี้นะคะ ลำดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของ size หรือว่าขนาดนะคะ อย่างเช่น huge slim or big ลำดับที่ 5 นะคะ จะเป็นตำแหน่งของ shape หรือว่ารูปทรงนะคะ อย่างเช่น round triangle ลำดับที่ 6 นะคะ จะเป็นตำแหน่งของ age หรือว่าอายุนะคะ อย่างเช่น old new young ส่วนลำดับที่ 7 นะคะ จะเป็นลำดับของ color หรือว่าสีนะคะ อย่างเช่น red blue black yellow ลำดับที่ 8 นะคะ จะเป็น nationality นะคะ หรือว่าสัญชาติ ยกตัวอย่างเช่น Chinese Dutch American British ลำดับที่ 9 นะคะ จะเป็นลำดับที่เป็นตำแหน่งของ material หรือว่าวัสดุ อย่างเช่น silver หรือ cotton ลำดับที่ 10 นะคะ จะเป็นคำนามที่นำมาใช้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ หรือ participle นะคะ ก็คือ verb แล้วเติม ing ที่สามารถเอามาทำเป็นคำนามนะคะ อย่างเช่น swimming การว่ายน้ำ หรือว่า running นะคะ การวิ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Annie is a young short girl with short black hair. Annie is a young short girl with short black hair. Annie เป็นเด็กผู้หญิงตัวเตี้ยคนหนึ่ง ที่มีผมสีดำและสั้น อีกประโยคนะคะ Sam is old with long white beard. Sam is old with long white beard. แซมแก่และมีหนวดเครายาวสีขาว ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูประโยคนะคะ ที่ใช้ถามแล้วก็ประโยคที่ใช้บรรยายลักษณะภายนอกของบุคคลกันนะคะ ประโยคนี้นะคะ What do they look like? What do they look like? นะคะ เป็นประโยคคำถามที่ใช้ถามถึงลักษณะภายนอกของบุคคลนะคะ เวลาตอบนะคะ ให้เราบรรยายตามรูปร่างลักษณะที่เรามองเห็น นะคะ ยกตัวอย่างอย่างแรกเลยนะคะ ครูเลือกเอาตัวละครของการ์ตูนเรื่อง Shrek มานะคะ ตัวละครตัวแรกนะคะ ก็คือพระเอกเลยนะคะ คือ Shrek เราก็จะบรรยายนะคะ รูปร่างภายนอก ลักษณะภายนอกของ Shrek ว่า He's big and fat with green skin. He's big and fat with green skin. เขาตัวใหญ่และอ้วนนะคะ แล้วก็มีผิวหนังสีเขียว คนต่อมานะคะ ฟีโอนาเนาะนางเอกของเรื่องนะคะ เราก็บรรยายได้ว่า She's short and plump with long red hair. She's short and plump with long red hair. หล่อนเตี้ยและอ้วนนะคะ แล้วก็มีผมยาวสีแดงนะคะ นักเรียนคะ จริงๆแล้วเนี่ย การใช้ adjective นะคะ บรรยายลักษณะรูปร่างนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่า fat ที่แปลว่าอ้วนนะคะ เพราะว่าจะเป็นคำที่ให้ความหมายในทางลบ แล้วก็ไม่สุภาพด้วยนะคะ แต่ให้เราเลือกใช้คำว่า overweight แทนนะคะ ก็คือน้ำหนักเยอะนั่นเอง นะคะ ส่วนคำว่า big เราจะใช้บรรยายรูปร่างของผู้ชาย นะคะ แล้วก็คำว่า plump ให้เราใช้บรรยายรูปร่างของผู้หญิงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับ การบรรยายลักษณะของบุคคลนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะจะเป็น Prince Charming นะคะ จากเรื่อง Shrek เช่นเดียวกันเนาะ เราก็บรรยาย Prince Charming ได้ว่า He's tall, thin and young with short fair hair. He's tall, thin and young with short fair hair. เขาสูง ผอม และดูหนุ่ม และมีผมสีอ่อน สั้น อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Rapunzel นะคะ เราก็บรรยาย Rapunzel ได้ว่า She's tall and thin with very long fair hair. She's tall and thin with very long fair hair. หล่อนสูงและผอม แล้วก็มีผมสีอ่อนที่ยาวมากๆเลย ค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูการตั้งคำถามนะคะ และการตอบคำถาม ซึ่งจะนำไปสู่ข้อมูลที่จะใช้ในการบรรยายลักษณะบุคคลกันนะคะ ดูอย่างแรกเลย ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือ What's his or her name? What's his or her name? ชื่อของเขาหรือชื่อของหล่อนคืออะไรนะคะ ก็คือตัวการ์ตูนนะคะ หรือว่าบุคคลที่เราจะบรรยายที่เราเลือกมาเนี่ยนะคะ มีชื่อว่าอะไรนะคะ เราก็เติมข้อมูลตรงนี้ลงไป ต่อไปนะคะคำถามต่อไป Where is he from? Where is she from? นะคะเขาหรือหล่อนที่เราเลือกที่จะบรรยายลักษณะเนี้ยมาจากที่ไหนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น What does he look like? What does she look like? นะคะเขาหรือหล่อนที่เราเลือกมาเนี่ยดูมีลักษณะเป็นยังไงนะคะให้เราเขียนลักษณะ 1 2 3 4 ให้ลักษณะนะคะว่า ลักษณะเป็นยังไงอ้วนผอมผมสั้นหรือผมยาวมีตาสีอะไร นะคะสูงไหม หรือ มีสีผมอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้ลงไปนะคะเพื่อที่เราจะนำไปเขียนบรรยายนะคะอีกทีนึง ค่ะทีนี้เรามาดูงานนะคะที่ครูมอบหมายให้นักเรียนนะคะตรงนี้นี่บอกเลยว่า จะขอเก็บคะแนนในส่วนนี้นะคะ งานนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยหาภาพตัวการ์ตูนนะคะที่เราชื่นชอบนะคะโดยนักเรียนอาจจะโหลดแล้วก็ปริ้นออกมานะคะจากอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือถ้าใครที่มีฝีมือนะคะจะวาดเองระบายสีเองก็ได้นะคะครูก็อิสระเนาะเปิดให้ไม่ว่ากันนะคะแค่ขอให้ออกมาแล้วก็มีรูปร่างที่ชัดเจนสามารถบรรยายได้ตรงตามคำบรรยายนะคะและหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเขียนบรรยายลักษณะของตัวการ์ตูนเนี่ยลงในใบงานที่ครูให้นะคะโดยที่ ให้ใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปนะคะซึ่งคำศัพท์เพิ่มเติมในการบรรยายเนี่ยนักเรียนสามารถดูได้จากในหนังสือก็ได้นะคะหรือว่าจะไป search หานะคะใน Google ก็ได้นะคะซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลย นะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ1ตัวอย่างเนาะครูเลือกตัวการ์ตูน1ตัวนะคะก็คือ Fred Flintstone นะคะมาจากเรื่องมนุษย์หิน Flintstone เนาะ แล้วก็จะมีคำบรรยายนะคะซึ่งคำบรรยายเนี่ยครูก็ได้นำข้อมูลจาก ประโยคคำถามที่ครูให้นักเรียนลองทำดูเมื่อกี้นะคะ ก็เราก็จะบรรยายลักษณะของ Fred Flintstone ได้นะคะว่า Fred Flintstone is from the Flintstones. Fred Flintstone ก็คือชื่อของเขาใช่ไหมคะมาจากไหนอ๋อมาจากเรื่อง The Flintstone นะคะหรือชื่อไทยก็คือมนุษย์หิน Flintstone ต่อประโยคต่อไปนะคะจะเป็นประโยคที่เราเอาลักษณะของบุคคลมาบรรยายนะคะ เริ่มที่ He is short and big with black hair, a big nose and a big mouth ก็บรรยายได้ว่าเขามี รูปร่างใหญ่เนาะแล้วก็ไม่สูงอะเนาะช็อตนะคะเตี้ยนะคะแล้วก็มีผมสีดำมีจมูกที่โตแล้วก็มีปากที่ใหญ่นะคะตรงนี้นักเรียนสังเกตดูนะคะประโยคที่2เนี่ยเราจะไม่ใช้ชื่อของ Fred Flintstone แล้วเนาะเพราะว่าเราใช้ชื่อเฉพาะก็คือ Fred Flintstone เนี่ยเราใช้ขึ้นต้นประโยคไปแล้วพอประโยคถัดไป เราก็ใช้สรรพนามก็คือ he เนี่ยใช้แทนชื่อ Fred Flintstone ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นใบงานสำหรับอาทิตย์นี้เนาะฝากนักเรียนนะคะพยายามทำแล้วก็ทำส่งเนาะทำส่งด้วยความตั้งใจนะคะขวนขวายหาความรู้ค้นหาความรู้ด้วยตัวเองถ้าหากว่ามีปัญหาตรงไหนมีข้อสงสัยนะคะสามารถซักถามได้โดยตรงนะคะหรือว่าจะผ่านทางครูประจำชั้นก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเกี่ยวกับการพูดขอแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของบุคคลต่างๆนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถเขียนบรรยายลักษณะของตัวละครหรือตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบได้นะคะยังไงก็สำหรับอาทิตย์นี้นะคะครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ See you later. Goodbye.